ตัวดับ คือถ้ามีเลข10ตัวไปพูดเลขดับแค่ตัวเดียวว่ามันยังเหลือดับอีก8ตัวนะพูดไม่หมด อันนี้ไม่เจ๋งจริงเนี่ย <laughs>
เอา1 หลัก 10ไปก่อนนะฮะ
ฮะ
1 หลัก 10
รูด ถือว่าง่าย3ตัวง่ายนะวันนี้ง่ายนะผมว่าน่าจะง่าย อ๋อเฉลยผมก็ให้ไปแล้ว1หลัก 10โจทย์ง่ายแล้วล่ะ จาก100ตัวเหลือ9เหลือ10ตัวถือว่าง่ายแล้ว คือ อะไรผมก็ไม่รู้จะว่าไงเนาะมัน ก็พูดให้เท่าที่พูดให้ได้แต่เดี๋ยวเราจะมีมุกนำเสนอไปอยู่หรอก คือพยายามดูคลิปนะครับอย่าโทรมาถามมาก ถ้ามาโทรมาถามเลขมันจะไปคนละเรื่องนะแต่ถ้าดูคลิปเราผมจะอธิบายจากใจจริงๆ พูดก็พูดตรงๆเลยโป๊ะโป๊ะไปเลย ทำไมผมถึงไม่พูดบางครั้งผมก็ยังไม่พูดเพราะอะไรผมก็มีเหตุผลส่วนตัวอยู่ ไม่ใช่ลีลานะมันยังไม่ถึงเวลาที่จะพูด <laughs> มันจะมีจังหวะทีเผลอทีอะไรเนี่ยเราจะพูดขึ้นมาอยู่ประมาณนั้นนะ
ครับ
เลขใกล้ๆเก่าใกล้ๆเก่าไม่เกิน4บรรทัด3บรรทัด4บรรทัดนี่ไม่เกินนี้
บรรทัดอะไร
จากหวยที่ออกครั้งสุดท้าย ไม่เกิน4งวด3งวดอยู่ประมาณนี้ นะครับบอกใบแล้วนะ
เอาเนาะ เลขออกเนาะ
<laughs> บางคนก็ดักถูกอยู่นะ แต่ไม่พูดตัวเลขนะเพราะเราจะไม่เชียร์ตัวเลข บางคนก็ดักเข้าท่าอยู่ จับปลากับ8แล้วเนาะ จับ5 8 7 8จับก็7มือก็5 7 8ปลาก็8นะ7 8 5 8 7กับ1ก็ตัวเดียวกันก็ทดกันไปนะอยู่ประมาณนี้นะ ก็บอกว่าอย่าลืมน้ำเด่นมากรูปปกลอตเตอรี่ครั้งที่10แล้วนะ หรือที่11แล้วนี่ ศูนย์ก็อย่าไปคิดมากเอาไว้ข้างล่างก็ดีแล้ว ก็บอกขนาดไหน <laughs> ศูนย์อยู่ข้างล่างก็ดีแล้วยังจะไปบวก3ตัวอยู่ เริ่มจับ1กันเป็นแถวๆแล้วถือว่าใช้ได้นะ FC เรา แต่ใครๆจะมีคือคิดว่าคืนนี้จะมีคนฝันแม่นฝันดีนะ เสียงใต้หมอนคิดว่าน่าจะมีคนฝันดี บางคนก็จับถูกตำแหน่งเลย แต่ยังไม่มีตัวเลขที่ผมอยู่ในใจนะ ยังไม่เห็นโผล่สักคนนะ แต่บาง2ตัวอาจจะเห็นแล้วล่ะที่คอมเมนต์มา
เห็นลุงโพสต์ถ่ายรูปกับแม่ต่ายก็อยู่ในใจเสมอ
2 ตัวเห็นแล้วแต่3ตัวผมยังไม่เห็นนะ
เลขที่อยู่ในใจเสมอ
ยังไม่มีคนวางให้เห็นเลย
เลขที่อยู่ในใจเสมอ
ถ้ารูดมันก็ง่ายแล้วจ้ะ <laughs> ผมว่ามันง่าย ง่ายกว่าปอกกล้วยแล้วถ้ารูดเนี่ยมันง่ายแล้วลองแบเบอร์แล้ว แต่ถ้าเราจะเอา3ตัวนี่ วิธีการมันจะง่าย ถ้าเราจับถูกก็มันยิ่งง่ายอยู่ประมาณนี้ได้แล้ว เล่นมุกกันนะถ้าเป็นโดนตลกก็ม้วนเก่าๆแล้วเนาะ
อืม
ถ้าเป็นเทปสมัยก่อนก็จำม้วนได้เลยว่าม้วนนี้ฟังไม่รู้กี่รอบแล้ว นะครับอยู่ประมาณนี้เนาะ
เป็นหมดเป็น
คนก็มาเกือบถูกทางแล้วนะ
บอกได้อยู่
ขาดเทคนิคไปเสริมนิดหน่อยก็ ถูกใจอยู่แต่ว่าอาจจะถูก3ตัวไปเลยก็ได้นะ
เอาไว้เลย
มุมมองคือคนละอย่างบางครั้งผมมองอีกแบบหนึ่ง FC อาจจะมองถูกก็ได้นะครับ บางคนอาจจะคอมเมนต์ถูกตัวเหมือนกันนะที่ผมมองไว้นะ
น้ำเยอะไหม
น้ำเยอะไหม
น้ำเยอะนะน้ำเยอะนะ
<laughs> น้ำเยอะ
รอบที่ 8แล้วนะรอบที่9แล้วน้ำเนี่ย
<laughs> 9แล้วใช่ไหม
น้ำเยอะ
เอาอันนี้น้ำเยอะทำไมแอดถัดมันเลือกเอาน้ำเยอะจังเลยของแอดถัดนั่นเอง แอดเก๋
เอ๊ะเก็บไปแล้วเมื่อกี้
อันนี้อาศัยน้ำเยอะ <laughs> น้ำเยอะเกินไปหรือเปล่า
ดูดีๆน้ำเต็มเลย
เห็นนี่ไง นี่เลขไม่รู้1 2 3
อ๋อเนี่ยอันนี้ก็เป็นวันแม่เนาะ วันแม่กลับก็พศ วันแม่เหมือนกัน อนาคตก็น่าจะเป็นวันแม่เหมือนกัน
กุญแจรถ
นะครับก็อันนี้ โอ้โมอามันเลยนะเนี่ย นั่นโอ้เริ่
ตีเข้าใจคำว่าน้ำไหม
มจะโอเคนะเริ่มถือว่าผมชี้นำโพงไปถูกทางนิดหน่อยแล้ว FC เริ่ม วางอยู่ในใจใกล้ๆใจผมแล้วละใกล้ถือว่าถูกตำแหน่งแล้วยืนตัวหลักสิบก็ยืนถูกต้องแล้วล่ะ
น้ำ คือไม่มีแห้งแล้งนะ
เหลือหลักหน่วยกับหลักการวิธีการนิดหน่อย
น้ำชัดมาก
นะครับ
และน้ำ
แต่เลขบนจะอุบเทคนิคไว้นิดหน่อย <laughs> มีมุกอีก มีมุกนะเลขบนมีมุกวันนี้มีมุกแล้วก็ผมว่ามันซื้อง่ายด้วย ซื้อมีโอกาสถูก3ตัวเอาพวกนี้ แบบง่ายๆจ้ะคิดว่านะ ถ้าจับได้2ตัวแล้วมันจะง่ายเลย ก็เดี๋ยวดูว่าเซนตัวนี้จะใช้ได้หรือเปล่า ทุกอย่างคือมีที่มานะครับไม่ใช่โม้เปล่าอ่ะ คือปกติก็โม้อยู่แล้ว
อืม
<laughs> โม้อยู่แล้วนะจ๊ะ รู้สึกว่าหลักสิบจะเข้าตากรรมการแล้วนะ <laughs> พูดเตือนหนุนใจร้อนมาก <laughs> คือไม่รู้นะผมต้องเก็บข้อมูลอีกเหมือนกันนะ คือผมอยากบอกเลยอ่ะคือผมบอกแล้วว่าน้ำน่ะหนึ่งมาแน่นอนแล้วล่ะ แล้วคิดไปบวกลบคูณหารไปก็10ตัวแล้ว
อืม
แล้วเราจะไปจัดเอาจุดไหนอ่ะ เพื่อความมั่นใจก่อนว่าคืออะไรแค่นั้นแหละ ผมก็ไม่รู้ว่าออกอะไรหรอกแต่ว่ามุมมองผมคือเด่นที่น้ำอยู่แล้ว ยามที่รอบที่7แล้วนะ <laughs> น้ำ7รอบนะครับน้ำ
7 รอบแล้ว น้ำจะกี่รอบลุงจะพูดกี่รอบ
แหมเริ่มเข้าท่านะคอมเมนต์กันคอมเมนต์รู้สึกว่าเข้าเป้าบ้างบางคนก็เข้าเป้าแล้ว
มาแล้ว
นะก็แล้ว แล้วครับเริ่มรู้ทางแล้วนะนี่ FC นี่เก่งมากเลย เริ่มเข้าเป้าแล้ว ใช้ได้ใช้ได้มี อะไรมันดังมากเราก็ไม่ซื้อก็หลบตัวดังเนี่ยวิธีการอยู่ประมาณนี้แค่นั้นเอง
ค่ะ
อันไหนเขาปิดเราก็ไม่ซื้อเราซื้อตัวไม่ปิด ก็เหมือนงวดที่แล้วก็บอกว่างวดไหน งวดที่แล้วเรา ก็บอกว่า19ดังอย่าไปซื้อ ซื้อ16มันก็ออก61โอเคก็อยู่ประมาณนั้นล่ะ
อืม
เริ่มจะเดาทางหลักได้แล้วนะแต่ยังจะหลุดหลักหน่วยหรือว่ายังไม่รู้นะหลักหน่วยคืออะไรต้องแก้โจทย์กันอีกทีนึง
นี่
เอาแล้ว <laughs> อะไรก็ได้นะจ๊ะต้นกล้าแล้วแต่จะวางนะจ๊ะ
นี่ไงพ่อ 1 2 3เลขกุญแจ
ผมก็ไม่รู้ว่าจะออกอะไรนะแต่ว่าเซนถ้าเขาเซนส่งมาประมาณนี้เราจะคิดไปยังไงเราต้องวางแผนก่อนว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่า
ใช่ไหม
ผมก็ไม่รู้ว่าจะออกไม่ออกหรอก แต่ผมก็ทิ้งน้ำไม่ได้ นะอยู่ประมาณนี้นะพยายามเน้นหลายครั้งแล้วนะ
อ๋อ
ถ้าน้ำมาสองน้ำก็ไม่รู้จะพูดไง เลขเก่าปีที่แล้ว หลักการง่ายๆก็อยู่ประมาณนี้
เลขเก่าปีที่แล้ว
นะท่านนะ เห็นไหมบางคนก็เริ่ม ก็นี่แหละโอจากเยอรมันก็มานี่ไกลเหมือนกันนั่นนี่คุณดาพร คุณพัทธิลา1017 โอเคหลักเด่นไปที่เลขหนึ่งนะจ๊ะ ทิ้งก็ทิ้งไม่ได้นะงวดนี้ <laughs> ใครจะเป๋ไปทาง เลขดังเขาก็เป๋ไปเลยนะงวดนี้ผมว่าเด่นที่สุดคือ น้ำคือหนึ่งนะ ย้ำอีกรอบนะ เลขตัวเก่าๆนะไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับอยู่ประมาณนี้ ถ้ามันไม่มั่นใจก็รูดได้ <laughs> รูดได้นะจ๊ะ คืออาจารย์แม่ผมไม่รับประกันว่าจะเข้าข้างบนข้างล่างแต่ว่า เบื้องต้นน่าจะมีล่างอยู่ตัวชุดหนึ่งอยู่ น่าจะมีล่างอยู่ชุดหนึ่งแต่บนเนี่ยยังสับสนอยู่
ที่
คือจะอาศัยตัวพ่วงช่วย แนวทางช่วย เพราะว่ามีสิ่งหนึ่งที่ผมไม่แปลเพราะว่ากลัวไปชนเลขดังเขาเลยไม่แปล เราจะเก็บคอนเซปต์มาไว้เล่นเล่นท้ายๆดีกว่า อยู่ประมาณนี้นะตามความรู้สึก ฝันว่าจับกุ้งมาแคะลูกกุ้งมีสองตัวแต่แกะตัวเดียวก็ถ้ากุ้งก็เบื้องต้นก็92 99 91อยู่ประมาณนี้ละ ถ้าขี่กันก็ไม่เกินแต้มอยู่ประมาณนี้ บางคนเริ่มจับหลักหนึ่งเป็นเกณฑ์แล้วน่าจะรูดไปเลยมั้ง <laughs> มันน่าจะง่ายกว่านะถ้าไม่มั่นใจนะกรณีนี้
รูดหนึ่งรูดหนึ่ง
คืออย่าลืมว่าน้ำเรามาสองครั้งแล้วโป๊ะทั้งสอง งวดนี้คือยังไงก็ต้องกันไว้ คือหนึ่งน่าจะมาชัวร์แล้วล่ะ อีกตัวคืออะไร ถามบอกแค่นี้อีกตัวคืออะไร อาจจะไม่มีในแปรปกอาจจะเป็นตัวทดตัวแทนก็ได้ <laughs> มันมีอยู่ แต่มันก็มีอยู่ในนามของ ตัวหนังสือที่เขาเขียนไว้กับปกฉลากอยู่เพราะว่า สิ่งที่ผมเน้นอยู่ก็มีจุดเด่นคือจุดหนึ่งคือน้ำนะ แต่ผมเด่นว่าน้ำคืออะไรนะผมพูดไปแล้วแต่ว่าผมไม่ได้แปลลง คือไม่อยากให้ชวนเลขดัง เดี๋ยวเราอุบเดี๋ยวค่อยมาเปิดประเด็นกันทีหลังก็ได้ไอ้แบบนั้นคือ ต้องลองดูอะ คือเราต้องยึดอยู่มั่นอยู่ที่เดียว คือยังไงก็ต้องมา คืออย่าไปเละคือถูกไม่ถูกเราไม่รู้หรอกแต่ว่า ผลงานเรามาอย่างนี้เราต้องลุยลองดู ทิ้งไม่ได้ใครจะบอกไปเลขอื่นน่ะไปเลยแต่ละส่วนตัวผมจะเล็งไปที่น้ำอย่างเดียว ย้ำครั้งที่5แล้วนะ
ย้ำครั้งที่ห้า
ครั้งที่5แล้วย้ำว่าน้ำน่ะหนึ่งนะ ใครจะไปไหนก็ช่างเถอะแต่ว่าผมย้ำอยู่ที่น้ำ เอาตัวไหนก็ได้ครับก็เผื่อบนเผื่อล่างมั่งซื้อลอตเตอรี่มั่งอยู่ประมาณนี้
ให้ติดน้ำไว้ก่อน